พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับในทีมดร.เกียรติศักดิ์และทนายวิถีพุทธนะครับผม วันนี้นะครับผมมาให้ความรู้นะครับ อ่าเกี่ยวกับ อำนาจของหน่วยงานของรัฐ นอกจากอ่ายังมีอำนาจหน่วยงานของรัฐแล้วยังมีหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครอง จากรัฐนะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครองจากหน่วยงานของรัฐคือหน่วยงานไหนบ้างครับ อ่า พี่น้องประชาชนคงเห็นนะครับ มหาลัยเอกชนนะครับมหาลัยเอกชนการไฟฟ้าการประปา สถาบันทางการเงินที่เป็นรัฐวิสาหกิจต่างๆหรือหน่วยงานทางปกครองที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครองของหน่วยงานของรัฐ คือหน่วยงานเหล่านี้เป็นกึ่งเอกชนกึ่งรัฐนะครับผม การที่เป็นหน่วยงานกึ่งเอกชนกึ่งรัฐเนี่ยครับผมเขาเรียกว่าหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครองของรัฐแม้แต่สภาทนายความครับผม สภาทนายความสภาวิศวกรครับแพทยสภาอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครอง จากรัฐบาลนะครับผม อ่า ซึ่งหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครองจากรัฐบาลนี้เขาเรียกว่าเป็นหน่วยงานที่อ่าประชาชนสามารถนำคดีนั้นขึ้นสู่ศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองวินิจฉัยครับผม ถามว่าทำไมต้อง อ่า เราจะต้องรู้เกี่ยวกับให้ศาลปกครองวินิจฉัยเพราะศาลปกครองเป็นระบบการไต่สวนนะครับผม หา การที่พ่อแม่พี่น้องเป็นประชาชนนำคดีขึ้นสู่ศาลยุติธรรมศาลอาญาศาลแพ่งครับจะมีค่าทนายความและค่าธรรมเนียมส่วนศาลปกครองเป็นระบบการไต่สวน ที่ทำให้ เจ้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานที่ได้รับมอบอำนาจทางการปกครองของรัฐ นะครับผม ต้องได้ อยู่อำนาจอยู่ในอำนาจของศาลปกครองที่จะสั่งให้กระทำการไม่กระทำการไม่ปฏิบัติตามสัญญาทางการปกครองสัญญาสัมปทานเนี่ยครับผม สิ่งเหล่านี้ครับผม คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรรู้ไว้เช่นลูกเรียนมหาวิทยาลัยนะครับเอกชนอยู่ดีๆถูกไล่ออกครับผมถามว่าหน่วยงานมหาวิทยาลัยเอกชนได้รับมอบอำนาจในการสอนนะครับผมจากกระทรวงศึกษาธิการโดย สถาบันอุดมศึกษานะครับผมสิ่งเหล่านี้อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนะครับผมศาลปกครองสามารถสั่งให้บุตรสามารถกลับมาเรียนใหม่ได้ครับผมไม่ใช่คดีแพ่งอย่างที่อ่าอย่างที่ มีการเข้าใจนะครับเราไปดูมาตราเก้านะครับผมว่าศาลปกครองมีอำนาจพิจารณาคดีพิพากษาคำสั่งดังต่อไปนี้ อนุห้านะครับคดีที่กำหนดให้หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ฟ้องคดีขอให้บุคคลกระทำการหรือละเว้นการกระทำการนะครับผม แล้วก็ อนุสามคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำหรือการรับผิดของหน่วยงานทางปกครองนะครับผมเจ้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจหรือกฎคำสั่งทางปกครองหรือ คำสั่งอื่นใดเกิดจากการละเลยตามหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดกำหนดนะครับให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมอยู่ในวิปกครองนะครับผมวิธีพิจารณาคดี อ่า ปกครองนะครับผมอ่าขออภัยครับพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองสี่สองนะครับผม ถามว่า อ่าเราใช้สิทธิ์อะไรเราก็ใช้สิทธิ์ตามมาตราสี่สิบสองนะครับผมอ่าเราคือผู้ใดนะครับคือประชาชนได้รับความเดือดร้อนเสียหาย หรืออาจจะเดือดร้อนเสียหายมิอาจหลีกเลี่ยงได้เนื่องจากการกระทำหรือการงดเว้นการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง หรือ วิธีอื่นใดที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองตามมาตราเก้านะครับผม อ่าเราก็สามารถอ่านำคดีนั้นไปฟ้องต่อศาลปกครองแต่เว้นแต่ในกรณีที่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดให้เราต้องอุทธรณ์ก่อนครับผม เขาเรียกว่าการอุทธรณ์ภายใน ตามกฎหมายเฉพาะนะครับผมเราก็อุทธรณ์เข้าไปหากอุทธรณ์แล้วมีคำสั่งยืนตามคำสั่งเดิมเราจึงนำคดีมาฟ้องร้องต่อศาลปกครองให้เจ้าที่ของรัฐหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานทางปกครองต้องกระทำหรือขอให้เพิกถอนคำสั่งต่างๆนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผม อ่าคือสิ่งที่ อ่าเราอยากให้เป็นความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องเพื่อสามารถไปใช้สิทธิทางศาลได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้นะครับผม ทนายดวงรัตน์และ ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธนะครับผม ขอกล่าวกับพี่น้องว่าหากพี่น้องไม่รับความเป็นธรรมนะครับผมแล้วยากจนนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเรายินดีช่วยเหลือให้ท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อและ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีกับผม ทนายดวงรัตน์นะครับทนายความในทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ทนายวิถีพุทธสวัสดีครับ